ทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ไม่ว่าจะสวยงามขนาดไหนแต่หากดวงตาทั้งคู่มืดดับไป โลกทั้งใบก็คงจะแทบหมดความหมายสำหรับใครหลายคน โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยโดยทีมแพทย์และบุคลากรภาควิชาจักษุวิทยาจึงได้ทุ่มเทและพัฒนาศักยภาพในการรักษาโรคดวงตาชนิดต่างๆเสมอมาเพื่อเป็นความหวังและเป็นที่พึ่งที่จะช่วยผู้ป่วยโรคตาเหล่านั้นกลับมามองโลกที่สวยงามได้อย่างสดใสอีกครั้ง
บทบาทที่สำคัญของฝ่ายจักษุวิทยาโรงพยาบาลจุฬาคือการให้การวินิจฉัยและตรวจรักษาคนไข้ ซึ่งเรามีคนไข้มากกว่า เก้าหมื่น visit ต่อปี เรามีการพัฒนาจัดตั้งศูนย์ femtosecond laser ซึ่งจะให้บริการรักษาสายตาสั้นยาวเอียง นอกจากนั้นเรายังพัฒนาระบบการรักษาโรคต้อกระจก มีการพัฒนาศูนย์ความเป็นเลิศการทำสเต็มเซลล์ของกระจกตา ทำให้เราสามารถช่วยคนไข้ซึ่งมีปัญหาเรื่องกระจกตาเสื่อม ปัจจุบันเราได้จัดตั้งศูนย์วินิจฉัยโรคต้อหิน เรียกได้ว่าทันสมัยที่สุดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ เราสามารถตรวจวินิจฉัยโรคต้อหินได้ตั้งแต่ระยะแรก และสามารถติดตามคนไข้ที่มีการเปลี่ยนแปลงโดยซอฟต์แวร์และฮาร์ดแวร์ที่มีอยู่ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้น และทำให้เราสามารถจะให้การรักษาได้ทันท่วงที
การทุ่มเทและพัฒนาศักยภาพของบุคลากร และเทคโนโลยีของอุปกรณ์ในการตรวจรักษาโรคตาต่างๆอยู่เสมอนั้นเป็นไปเพื่อปณิธานแห่งการดูแลผู้ป่วย ด้วยหัวใจเต็มร้อย